เขตหนองคายพาใจล่องลอยวันที่รอคอยอยากจะไปเที่ยวลาวต้นฤดูหนาวเมื่อคราวปลายปีสุขใจจริงนี้เมื่อได้มาเยือนถูกสัมพันธ์เพื่อนกับบ้านเฮือนคนลาวเจอ ทั้งผู้สาวยิ้มงามสดใส ดังมนต์ดลใจอยากให้ไปเมืองลาวอยากให้ไปเมืองลาว อยากให้ไปเมืองลาวอยากให้ไปเมืองลาว ความทรงจำที่ทำเมืองลาวเที่ยวและเขาเมืองเขายังเดิมเดิมไม่ได้แต่งเติมอีกน้ำใจของผู้คนบน ถนนเขาขับรถเลนขวาแล่น ไปมาอยู่ใต้ท้องฟ้าสีครามล่องและลำน้ำอากาศช่างสดใส ดังมนต์ดลใจอยากจะไปเมืองลาวอยากจะไปเมืองลาว อยากจะไปเมืองลาวอยากจะไปเมืองลาว ลาวกับไทย ทั่วไปก็พี่น้องกัน แต่ฉันแอบฝัน ถึงเธอนั้นสาวงามเมืองลาว กับไทย ก็ว่าไปก็พี่น้องกัน แต่ฉันแอบฝัน ถึงเธอนั้นสาวงามเมืองลาว จากเมืองเวียงจันทน์ในวันลมหนาวพัด พาใจเราล่องฝันลอยไปโอ้ อกหนุ่มไทยอยากขายไร่ขายนาแล้วไปซื้อหาจับจองที่ดินกลับไปอยู่กินกับชมชิมสาวลาวแต่สายลมหนาวได้พัดฝันเลยไปโอ้ อกหนุ่มไทยอยากจะไปเมืองลาวอยากไปกินไทยลาว อยากจะไปเมืองลาวอยากไปเป็นเขยลาว เขตหนองคายพาใจล่องลอยวันที่รอคอยอยากจะไปเที่ยวลาว ฤดูหนาวเมื่อคราวปลายปีสุขใจจึงนี้เมื่อได้มาเยือน สัมพันธ์เพื่อนกับบ้านเฮือนคนลาวเจอ ทั้งผู้สาวยิ้มงามสดใส ดัง มนต์ดลใจอยากให้ไปเมืองลาวอยากให้ไปเมืองลาว อยากให้ไปเมืองลาวอยากให้ไปเมืองลาว ภาพความทรงจำทิวทัศน์เมืองลาวเที่ยว และเขาเมืองเขายังเดิมเดิม ไม่ได้แต่งเติมอีกน้ำใจของผู้คน บนถนนเขาขับรถเลนขวาแล่นไปมาอยู่ใต้ท้องฟ้าสีครามล่องและลำน้ำอากาศช่างสดใส ดังมนต์ดลใจอยากจะไปเมืองลาว อยากจะไปเมืองลาว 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 ลาวกับไทยทั่วไปก็พี่น้องกัน แต่ฉันแอบฝัน ถึงเธอนั้นสาวงามเมืองลาว ไทยทั่วไปก็พี่น้องกัน แต่ฉันแอบฝัน ถึงเธอนั้นสาวงามเมืองลาว จากเมืองเวียงจันทน์ในวันลมหนาวพัด พาใจเราล่องฝันลอยไป โอ้ อกหนุ่มไทยอยากขายไร่ขายนาแล้ว ไปซื้อหาจับจองที่ดินกลับไปอยู่กินกับโฉมชินสาวลาว แต่สายลมหนาวได้พัดฝันเลยไป โอ้ อกหนุ่มไทยอยากจะไปเมืองลาว อยากไปกินเขยลาว อยากจะไปเมืองลาว อยากไปเป็นเขยลาว เขตหนองคายพาใจล่องลอยวันที่รอคอยอยากจะไปเที่ยวลาวต้นฤดูหนาวเมื่อคราวปลายปีสุขใจจริงนี้เมื่อได้มาเยือน สัมพันธ์เพื่อนกับบ้านเฮือนคนลาวเจอ ทั้งผู้สาวยิ้มงามสดใสดังมนต์ดลใจอยากให้ไปเมืองลาวอยากให้ไปเมืองลาว อยากให้ไปเมืองลาวอยากให้ไปเมืองลาว ภาพความทรงจำทิวทัศน์เมืองลาวเที่ยวแหลกหมดเขาว่าเมืองเขายังเดิมเดิมไม่ได้แต่งเติมอีกน้ำใจของผู้คนบน ถนนเขาขับรถเลนขวาแล่น ไปมาอยู่ใต้ท้องฟ้าสีครามล่องและลำน้ำอากาศช่างสดใส ดัง มนต์ดลใจอยากจะไปเมืองลาวอยากจะไปเมืองลาว อยากจะไปเมืองลาวอยากจะไปเมืองลาว ลาวกับไทย ทั่วไป ก็พี่น้องกัน แต่ฉันแอบฝัน เธอนั้นสาวงามเมืองลาว กับไทย ก็ว่าไปก็พี่น้องกัน แต่ฉันแอบฝัน ถึงเธอนั้นสาวงามเมืองลาว จากเมืองเวียงจันทน์ในวันลมหนาวพัด พาใจเราล่องฝันลอยไปโอ้ อกหนุ่มไทยอยากขายไร่ขายนาแล้วไปซื้อหาจับต้องที่ดินกลับไปอยู่กินกับชมชินสาวลาวแต่สายลมหนาวในพัดฝันเลยไปโอ้ อกหนุ่มไทยอยากจะไปเมืองลาวอยากไปกินเมืองลาว อยากจะไปเมืองลาวอยากไปเป็นเขยลาว ข้ามเขตหนองคายพาใจล่องลอยวันที่รอคอยอยากจะไปเที่ยวลาวต้นฤดูหนาวเมื่อคราวปลายปีสุขใจจริงนี้เมื่อได้มาเยือนถูกสัมพันธ์เพื่อนกับบ้านเมืองคนลาวเจอ ทั้งผู้สาวยิ้มงามสดใส ดัง มนต์ดลใจอยากให้ไปเมืองลาวอยากให้ไปเมืองลาว อยากให้ไปเมืองลาวอยากให้ไปเมืองลาว ภาพความทรงจำทิวทัศน์เมืองลาวเที่ยวและเขาว่าเมืองเขายังเดิมเดิมไม่ได้แต่งเติมอีกน้ำใจของผู้คนบนถนนเขาขับรถเลนขวาแล่นไปมาอยู่ใต้ท้องฟ้าสีครามลงแม่น้ำ